กอนี้สวยอีกแล้วยังมียอดอ่อนๆกำลังจะโผล่มานะคะป้าอ้นตัดคะน้าทะเลแบบ ถ่ายวิดีโอแบบเสี่ยงดวงนะคะเก็บแบบสวยเลือกได้นะคะพยายามสรรหาแต่กอสวยๆนะ
ก็เพราะว่า
มาตั้งกล้องย้อนแสง เสียงคลื่นทะเลดังค่ะแต่ลมไม่แรง กอนี้สวยค่ะ การเก็บคะน้าทะเลแบบต้นเอ้ยกอละนิดละหน่อยแบบกระจายกันออกไปนอกจากจะเป็นมิตรกับคะน้าทะเลแล้วนะคะก็ยังเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ด้วยค่ะเราก็ต้องเผื่อแผ่ให้คนอื่นมาเก็บบ้างเนาะ อยากบอกว่ามันกรอบมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินเล่นริมทะเลแล้วก็มาตัดคะน้าทะเลแรกของปี สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มตัดนะคะป้าอ้นอยากให้ดูความสวยงามของคะน้าทะเลก่อนค่ะ ต้นนี้คือต้นที่อะไรนะคะกอนี้คือกอที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะแล้วใบก็จะเริ่มออกเขียวๆแล้วค่ะ ส่วนต้นที่เพิ่งออกมาอ่อนๆก็จะมีสีม่วงนะคะสีม่วงเข้มสวยงามค่ะ ช่วงนี้คะน้าทะเลกำลังออกเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มหาดเลยค่ะ ต้นนี้ก็โผล่ยอดอ่อนๆสวยงามค่ะดูใบมันค่ะ เห็นคะน้าทะเลสวยงามอย่างนี้เขาก็เป็นพืชที่อ่อนไหวด้วยนะคะเขาจะใช้ระยะเวลานานในการเจริญเติบโตนะคะเราต้องเก็บต้นละนิดละหน่อยแบบกระจายกันออกไปนะคะ ตรงนี้สวยเดี๋ยวอ้นขอตัดตรงนี้ด้วยนะคะ เสียงคลื่นทะเลแรงค่ะเอ้ยวันนี้มีลมและเสียงคลื่นทะเลแต่ว่ามันไม่แรงเท่าไหร่นะคะ โอ้ยอันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปหากออื่นนะคะ เสียงคลื่นทะเลดังค่ะแต่ลมไม่แรงป้าอ้นก็พูดผิดผิดถูกถูกอีกแล้วนะคะ เอ้ากำลังจะเก็บอันนี้ มันเน่าค่ะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวไปหากอใหม่ กอนี้มีเป็นบรอกโคลีแล้วนะคะ เป็นดอกอะค่ะ อันนี้ป้าอ้นขอแค่หัวเดียวนะคะ ปล่อยที่เหลือไว้ <laughs> ป้าอ้นจะพยายามให้กล้องมันจับนี่ค่ะ ไปต่อ สวยมากค่ะโอ้อ่อนด้วยนะคะ ดังกรอบเลย กอนี้สวยค่ะ ใบอ่อนๆเลยนะคะ ป้าอ้นขอเก็บใบนะคะ ใบกำลังสวย การเก็บคะน้าทะเลแบบต้นเอ้ยกอละนิดละหน่อยแบบกระจายกันออกไป นอกจากจะเป็นมิตรกับคะน้าทะเลแล้วนะคะ ก็ยังเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ด้วยค่ะ เราก็ต้องเผื่อแผ่ให้คนอื่นมาเก็บบ้างเนาะ อีกอย่าง <laughs> เดี๋ยวเจ้าของประเทศเขามาเห็นเขาก็จะดีใจว่าเราเก็บผักเป็นเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าป้าอ้นพูดเยอะพูดมากและไม่เชื่อที่ป้าอ้นพูดก็ไปถามอากูได้นะคะ ป้าอ้นชอบกินใบก็เลยตัดใบนี่ยังเหลือดอกบรอกโคลีเยอะเลยค่ะ ดอกไม้ <laughs> ดอกบรอกโคลีดอกคะน้าทะเลนี่แหละค่ะแต่จะเวลารสชาติมันหรือเราจะกินก็จะคล้ายๆบรอกโคลีนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะขยายพันธุ์พอมันมันจะขยายพันธุ์จากตัวเนี้ยค่ะตอนที่มันบานแล้วเป็นเมล็ดนะคะ กอนี้สวยค่ะ มาตั้งกล้องย้อนแสงเนาะป้าอ้น อ้นก็เก็บแบบสวยเลือกได้นะคะพยายามสรรหาแต่กอสวยๆนะคะ ป้าอ้นตัดคะน้าทะเลแบบ ถ่ายวิดีโอแบบเสียงดวงนะคะเพราะว่า พระอาทิตย์มันไปอีกทางแล้วคลื่นทะเลมันก็ไปอีกทางค่ะ กลัว เสียงจะดังรบกวนนะคะ สวยอีกแล้วค่ะ อันนี้สีมันจะ ออกเขียวๆแล้วนะคะ แล้วยังมียอดอ่อนๆกำลังจะโผล่มานะคะ เนี่ยป้าอ้นก็ขอขอสักสองใบแล้วกันนะคะ อุ้ยดูค่ะ กอนี้สวยมากค่ะป้าอ้นให้ดูเฉยๆนะคะอันนี้ป้าอ้นไม่เก็บนะคะเพราะยังไม่โตเต็มที่ค่ะ เพราะว่าถ้าเขาผลิใบออกมา เขาจะสามารถกระจายพันธุ์ได้เยอะกว่านี้อีกค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นดีกว่าค่ะ นี่ค่ะยอดอ่อนๆเอา ป้าอ้นเห็นเมื่อกี้อ่ะ ใช้มีดตัดดีกว่าค่ะ นี่ค่ะยอดอ่อนหลบมุมอยู่ตรงนี้เอา มีดผิดด้าน นี่ค่ะ ก่อนนี้มีใบเยอะหน่อยค่ะ สามารถเลือกได้หลายใบค่ะ โอ้โหทางฝั่งนี้มีแต่สวยๆเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ป้อนขอยอดมันนะคะ อุ้ยอยู่ลึกอันนี้ตัดยากค่ะ ได้อยู่ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นขอตัดกอนี้เป็นกอสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินผัดมาม่ากันค่ะ หืม ผัดมาม่า ที่บ้านป้าอ้นมีมาผัดป้าอ้นมีมาม่าติดบ้านไหมเนี่ย นี่ค่ะทุกคนเพียงพอแล้วนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปกินผัดมาม่าที่บ้านด้วยกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ผัดมาม่าสูตรบ้านๆคนไทยในต่างแดนนะคะกินเท่าที่มีมีเท่าที่กิน กินเท่าที่มีมีเท่าที่กิน ความจริงแล้วป้าอ้นอยากกินไอ้มาม่า มาม่าอะไรนะคะมาม่าต้มยำค่ะทุกคน แต่ว่าไม่มีค่ะ ไม่มีแล้วก็ป้าอ้นตั้งก็เลยอยากบอกว่าอยากจะผัดแบบผัดซีอิ๊วมันก็ไม่มีซีอิ๊วอีกค่ะทุกคนก็เลยเนี่ยได้ผัดมาม่าขาวๆแต่ว่าป้าอ้นก็ ปรุงเครื่องแล้วนะคะปรุงเครื่องใส่น้ำตาลน้ำปลาใส่มะนาวแล้วก็ น้ำปลาน้ำตาลมะนาวอืมก็นั่นเลยค่ะ Thank you darling <laughs> โอ้ย พนักงานเสิร์ฟหล่อแท้เดี๋ยวคืนนี้จะให้ทิปหนักๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ โอ้ยเนาะแกบอกว่ามันใช่ไหมเนี่ยกินน้ำเปล่า เดี๋ยวนะคะทุกคน ฟังเสียงนะคะฟังเสียงคะน้าทะเลค่ะ อยากบอกว่ามันกรอบมากค่ะ นี่ขนาดป้าอ้นลวกแล้วนะคะ อร่อยค่ะ ขยับโต๊ะไปใกล้ๆ ถ้าถามว่ารสชาติเป็นแบบไหนล่ะคะมันจะคล้ายๆ คล้ายๆผักกะหล่ำปลีค่ะแต่ว่าจะออกขมนิดหน่อยแต่ว่าเราสามารถใช้แทนผักคะน้าได้ทุกเมนูค่ะ ผักคะน้ายิ่งแก่ยิ่งขมนะคะ ยิ่งใบเขียวๆแล้วก่อนที่มันจะมีดอกอะค่ะยิ่งแต่ขมโอ้ยเนาะ ป้าอ้นพยายามจับใส่ช้อนแต่ไม่ได้ค่ะ อืม อร่อยค่ะ ขอกินกับมือได้ไหมอะ กินคนเดียวอะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ